สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A Town Update ช่องที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์และการเดินทางที่น่าสนใจจากทั่วประเทศไทยและทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับประสบการณ์การเดินทางด้วยรถตุ๊กๆในประเทศไทย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจและเป็นเอกลักษณ์ของประเทศเรา รถตุ๊กๆเป็นยานพาหนะสามล้อที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีต้นกำเนิดจากรถสามล้อเครื่องของญี่ปุ่นที่นำเข้ามาในประเทศไทยช่วงปีพ.ศ. ศาลา 2503 และได้รับการพัฒนาให้เหมาะสมกับการใช้งานในประเทศไทย ปัจจุบันรถตุ๊กๆกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางในเมืองไทย โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเชียงใหม่และภูเก็ต ราคาของรถตุ๊กๆในประเทศไทยมีความหลากหลายขึ้นอยู่กับสภาพและรุ่นของรถ โดยราคาของรถตุ๊กๆใหม่อยู่ระหว่าง 300,000 ถึง 600,000 บาท ในขณะที่รถมือสองมีราคาตั้งแต่ 100,000 ถึง 300,000 บาท นอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เช่นค่าจดทะเบียนและประกันภัย ซึ่งอาจรวมถึงค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและซ่อมแซม ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีการพัฒนาและนำเข้ารถตุ๊กๆไฟฟ้าเพื่อเป็นทางเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บริษัทมูมี่เป็นหนึ่งในผู้ให้บริการรถตุ๊กๆไฟฟ้าในกรุงเทพมหานคร โดยมีบริการเช่ารายเดือนในราคา 13,000 บาทต่อคัน และยังมีการจำหน่ายรถตุ๊กๆไฟฟ้ามือสองในราคาประมาณ 210,000 บาท การโดยสารรถตุ๊กๆในประเทศไทยมีค่าใช้จ่ายที่หลากหลาย โดยทั่วไปค่าโดยสารสำหรับระยะทางสั้นสั้นอยู่ที่ประมาณ 50 บาท แต่ในพื้นที่ท่องเที่ยว เช่นภูเก็ตราคาค่าโดยสารอาจสูงถึง 200 บาทสำหรับระยะทางสั้นๆ ดังนั้นควรตกลงราคากับคนขับก่อนขึ้นรถทุกครั้ง แม้ว่ารถตุ๊กๆจะเป็นยานพาหนะที่สะดวกและเป็นเอกลักษณ์ แต่ก็มีข้อควรระวังในการใช้งาน เช่นความปลอดภัยในการขับขี่เนื่องจากรถตุ๊กๆไม่มีเข็มขัดนิรภัย และอาจมีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงการโดยสารรถตุ๊กๆในช่วงฝนตกหรือในเวลากลางคืนเพื่อความปลอดภัย ในอนาคตการพัฒนาตุ๊กๆไฟฟ้าและการปรับปรุงมาตรฐานความปลอดภัยจะเป็นสิ่งสำคัญในการส่งเสริมการใช้งานรถตุ๊กๆในประเทศไทย เพื่อให้เป็นทางเลือกที่ปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสำหรับผู้โดยสารทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยว ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ